HisJourney on this day รู้หรือไม่ในอดีตของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ซึ่งในปีนั้นวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน เป็นวันสวรรคตของพระนางซูสีไทเฮา สตรีผู้ที่มีอิทธิพลด้านการเมืองมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีน สตรีชาวแมนจูผู้นี้เพียงเอ่ยนามหลายคนก็ต้องรู้จักหรือเคยได้ยินชื่อ เพราะเป็นผู้ที่อยู่หลังม่านทำหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนจักรพรรดิถึงสองพระองค์ กินเวลายาวนานถึง สี่สิบเจ็ด ปี พระนางซูสีไทเฮา เป็นหญิงสาวจากสกุลเยเฮอร์นาลา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน คศ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เมื่ออายุได้ สิบหก ปี เข้าคัดเลือกเป็นพระสนมของจักรพรรดิเสียนเฝิง และเป็นที่โปรดปรานเพราะมีรูปโฉมที่งดงาม แถมมีความรู้ ความสามารถ และอ่านออกเขียนได้ ทั้งภาษาจีนและแมนจู ถึงขั้นร่างราชโองการ และตรวจฎีกาของเหล่าขุนนางได้ และให้กำเนิดพระโอรส ซึ่งต่อมาได้เป็นจักรพรรดิถงจื้อ แต่เนื่องจากยังทรงพระเยาว์ พระนางซูสีไทเฮา ทรงเข้ายึดอำนาจจากผู้สำเร็จราชการ เข้ามาบริหารบ้านเมืองหลังม่านได้สำเร็จ พระนางซูสีไทเฮา หญิงผู้ปกครองจีน ฝ่าวิกฤตด้านเศรษฐกิจการเมืองและความเปลี่ยนแปลง ทรงถูกวิจารณ์ในแง่ลบ เช่นเรื่องความฟุ่มเฟือย ในเรื่องการเสวยที่อลังการ ฉลองพระองค์และเครื่องประดับที่หรูหรา ส่งผลกับงบประมาณในการพัฒนาประเทศ และในด้านการปกครอง ต้องเผชิญกับปัญหาภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นกบฏชาวนา พร้อมกับการรุกรานของมหาอำนาจตะวันตก ที่มีกำลังทหาร อาวุธ และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่า ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ เยอรมัน รัสเซีย ฝรั่งเศส หรืออเมริกา แต่ก็ทรงรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ถือเป็นความกล้าหาญของสตรีคนสำคัญของประเทศมหาอำนาจอย่างจีน และในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ตรงกับพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซูสีไทเฮา ก็เสด็จสวรรคต สิริรวมอายุ เจ็ดสิบสาม ปี
ถ้าชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง HisJourney เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ